เป็นคนที่แบบขี้หึงไหมลูก
ขี้หึงครับ
จริงเหรอ
ผมเป็นคนขี้หึงผมเป็นคนที่หึงพี่ผมเป็นคนที่ หวงอะหวงของ
เวอร์ชั่นแบบประมาณไหนสมมุติว่า มีแฟนแล้วแบบแฟนไปคุยกับคนอื่นเงี้ยอันนี้โอเคไหม
โอ้
มีใครโอเคด้วย
ไม่มีใครโอเคปะ
จำไม่ได้แล้วคือด้วย 13 ปีไม่หมายถึงว่าไม่ใช่จำหนังไม่ได้นะ
เออ
จำไม่ได้ว่าไปดูกับใครด้วยความที่นานมากแล้ว เสียงแบบนี้จะไปดูด้วยกันเหรอ
ไม่ได้พี่ต้องไปดูกับผม
อ้าวชวนแบบนี้เลี้ยงด้วยนะเลี้ยงทุกคนด้วยนะ
เป็นคนหึงแรงไหม ไม่จำเป็นต้องหึงแฟนนะหมายถึงว่าหึงเพื่อนหึงแมวหึงหมาได้หมดอ่ะเป็นคนหึงแรงเหรอเฮ้ยแต่พูดใหม่สิ
แรง
เฮ้ยใจสั่น
ใจสั่นทำไมเขาไม่ได้หึงเธอ
ไม่แต่ฟิล์มเป็นคนที่แบบเวลาน่ารักคือน่ารักแต่เวลาเขาโหมดซีเรียสเขาดูน่ากลัว
พี่แจมคะขอกินพี่แจมได้ไหมคะ
ขอกินพี่แจมได้ไหมล่ะ
อ๋อน้องหมายถึงแจมสตรอเบอรี่
ไม่ได้ครับ
หมายถึงกินกินเลยนั่นแหละ
ไม่ได้ครับ
นี่คนนี้ดึงไว้แล้วเนี่ย
ไม่ได้เลยเหรอ
เทียนดึงไว้แล้วเนี่ย
เขาบอกให้หุบขา ยังโชว์เยอะ
ของมันตึงกางเกงมันตึง กางเกงมันตึงเราต้องบิดหน่อย
มันอร่อย